ศูนย์สอวนดาราศาสตร์โรงเรียนสามเสนเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง หนึ่ง สิงหาคมค่ะ โดยน้องๆสามารถสมัครผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย มีค่าสมัครสอบ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โดยสอบวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกแปด เวลา เก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ จดวันเวลากันไว้ให้ดีๆนะ โดยวิชาดาราศาสตร์นะคะ จะมีระดับมต้นแล้วก็มปลายค่ะสำหรับระดับมต้นนะคะ น้องๆต้องเกิดระหว่างวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ส่วนระดับมปลายนะคะ น้องๆต้องอยู่ไม่เกินระดับชั้นม ห้า แล้วก็เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ออกสอบนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากได้ภาพชัดๆนะคะ สามารถเลื่อนดูในช่องก็ได้ หรือว่าจะ scan QR-Code อันนี้เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ทักหาพี่แอดมินว่า BKBAS หกแปด นะคะ สามารถพิมพ์ติดกันได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่แอดมินจะส่งรูปชัดๆให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม หรือว่ามีข้อมูลอัปเดตยังไงนะคะ สามารถพิมพ์คุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากบ้านครูแบร์ค่ะ